สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องณภาภัชรวมพระเครื่อง EP ที่ 165 ค่ะ วันนี้มีพระบ้านสวยๆค่ะ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยเลยนะคะ ที่ราคาพิเศษเลยค่ะ รายการละ 300 บาทจัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆหรือว่าถ้าสะดวกโอนยังไง สามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะพี่ๆค่ะช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมค่ะพี่ๆนี่เลยด้านล่างนี้เลยนะคะ 0910629533 ค่ะ สามารถโทรเข้ามาค่ะพี่ๆ หรือว่าจะแอดผ่าน ID Line ได้เหมือนกันนะคะ นี่เลยหรือว่าสแกนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะพี่ๆนะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องณภาภัชรวมพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิป EP ต่อๆไปของน้องนะคะ ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันแต่ละ EP นะคะ พี่ๆฟังให้ชัดเจนเนาะแล้วก็ตัดสินใจกันเข้ามานะคะ พี่ๆคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านรายการที่ 1 กันเลยค่ะ รายการที่1นะคะพี่ๆขอเป็นงานกล่องขอเป็นเบี้ยแก้ที่อยู่ในกล่องตลับเลยแล้วกันนะคะ เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญค่ะ วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะคะไปพร้อมบัตรเกียรตินิยมค่ะพี่ค่ะอันนี้ห่ออยู่ในถุงนะ แต่ว่าน้องขออนุญาตไม่ได้แกะถุงให้นะคะพี่ค่ะต้องขออภัยนะคะ จะได้ไม่เปื้อนลายนิ้วมือหรือประมาณนี้เลยนะคะพี่ค่ะนี่รายการที่1ค่ะนี่สวยงามนะพี่นะ300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนสามารถโทรเข้ามาจับจองได้ อันนี้เป็นรายละเอียดอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะนี่ไปพร้อมกล่องตลับแบบนี้เลยนะพี่นะกล่องอาจจะมีรอยนิดนึงนะคะ ก็เป็นตามสภาพการใช้งานแบบนี้เลยนะพี่นะอันนี้เป็นรายการที่1นะคะ ก็ค่อนข้างเบี้ยแก้เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยเนาะพี่เนาะรายการที่1ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่2ค่ะ เป็นพระหินหยกค่ะพี่ๆรายการที่2นะคะ เป็นพระหินหยกค่ะด้านหลังนะคะจะเป็นพระแก้วมรกตนะคะ นี่เลยรายการนี้รายการที่2นะคะ สวยงามมากๆเลยนะพี่นะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้นะคะ รายการนี้รายการที่2ค่ะพี่ๆค่ะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่3เป็นอันนี้เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ขาเป็นพระสมเด็จ พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะพี่ขานี่เลยนี่สวยงามนะ วัดระฆังนะคะพี่ขานี่เลยเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะพี่นะ ก็สวยงามค่ะอยู่ในกล่องตลับเป็นรายการที่3นะคะ นี่น้องเอาด้านในให้รับชมเลยพี่ๆสวยงามมากๆเลย เป็นรายการที่3นะคะพี่ขา300 บาททุกรายการนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะ สนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรเข้ามาจับจองกันได้ค่ะ รายการนี้รายการที่3ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่4นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามรายการที่ 4 เลี่ยมกรอบไปให้สวยงามนะคะพี่ขานี่ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองกันได้นะคะด้านหลังก็จะเป็นหลังยันประมาณนี้เลยค่ะอันนี้รายการที่ 4 นะพี่นะสวยงามมากๆเลยนะคะชื่นชอบยังไงก็โทรเข้ามาจับจองกันได้เลยรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 5 ค่ะ เป็นพระผงของขวัญนะคะวัดปากน้ำนะคะพี่ขารายการนี้เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบองค์เล็กๆเนาะพี่น้องสวยงามค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะก็โทรเข้ามาจับจองรายการที่ถูกใจได้เลยค่ะพี่ๆจำหมายเลขรายการนะคะรายละเอียดให้ชัดเจนเนาะแจ้ง EP ให้น้องด้วยนะคะรายการนี้รายการที่ 5 ค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 6 นะคะ เป็นพระนาคปกเนาะพี่เนาะหลวงพ่ออะไรยังไงน้องไม่แน่ใจนะคะก็ดูเก่าแปลกตาเลยนะพี่นะนี่รูปลักษณะนะคะก็ประมาณนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่ 7 นะคะรายการที่ 7 น้องขอเป็นรายการนี้แล้วกันเนาะเป็นมีดหมอนะคะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ๆเป็นมีดหมอจิ๋วเนาะ สีขาวค่ะพี่ขาสวยงามเลยรายการนี้ไปพร้อมกล่องตลับกำมะหยี่นะคะเป็นมีดไปพร้อมกล่องตลับกำมะหยี่สวยงามเลยนะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงแจ้งน้องได้เลยอันนี้มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะสวยงามเป็นมีดหมอจิ๋วสวยงามแบบนี้เลยค่ะนี่อยู่ในกล่องตลับสวยๆแบบนี้เลยรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 7 ค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปกันเลยค่ะจะเป็นรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญนะคะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะเป็นเหรียญเม็ดแตงเลี่ยมไปให้เป็น เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบหนาๆนะคะเป็นเหรียญคู่2เหรียญนะคะ2เนื้อเลยนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 8 ค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังก็เป็นหลวงปู่ทิมค่ะสวยงามนะพี่ๆนะนี่300 บาทคุ้มมากๆเลยนะคะไปให้2เหรียญแบบนี้เลยรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 9 ค่ะพี่ๆเป็นพระหินนะคะหลวงพ่อจุ้ยเจียนะคะพี่ขารายการนี้รายการที่ 9 องค์สีฟ้าค่ะพี่ขาเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลยนะรายการที่ 9 ค่ะ300 บาทจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะนี่เลยรายการที่ 9 นะชื่นชอบยังไงก็ระบุหมายเลขรายการกันเข้ามาได้เลยค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆจ๋าจะเป็นรายการที่ 10 นะคะรายการที่ 10 น้องขอเป็นรายการนี้นะคะเป็นมีดหมอค่ะหลวงพ่อกวยนะคะไปพร้อมตะกรุดนะพี่นะ นี่เลยด้านในนะคะน้องขออนุญาตซูมออกนิดนึงเนาะ นี่เลยรายการนี้เป็นรายการที่ 10 นะคะเป็นมีดหมอนะคะของหลวงพ่อกวยนะคะมีดหมอโบราณนะคะไปพร้อมตะกรุดนะคะแล้วก็สามารถนะคะคล้องเอวได้นะพี่นะมีเชือกให้นะคะนี่นะ มีเบี้ยแก้ด้วยนะคะ รายการนี้นะคะ ไปพร้อมตะกรุดมีดหมอเบี้ยแก้นะคะ แล้วก็เป็นเชือกสามารถคล้องเอวได้นะคะ ไปให้เป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่อ่ะเดี๋ยวน้องจะทำแบบนี้ นี่เลยค่ะ ไปเป็นเซตแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ 10 ค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ เป็นชุดเซตนะคะของหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโฆสิตารามนะคะ มีพระกิ่งแล้วก็พระรูปหล่อนะคะพี่ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 11 ค่ะ นี่มีรูปหล่อไปให้นะ เป็นชุดเป็นเซตนะคะ 300 บาทนะพี่ๆนะ จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง อันนี้ราคาพิเศษให้แล้วกับพระบ้านนะคะ พิเศษแบ่งปันนะพี่นะก็สวยงามทุกรายการเลยค่ะ นี่อันนี้จะเป็นพระกิ่งนะ ของหลวงพ่อกล้วยนะคะพี่ขาสวยงามมากๆ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนตรงไหนเนี่ยแจ้งน้องได้เลยนะ อันนี้รายการที่ 11 ค่ะ ไปพร้อมกล่องตลับกำมะหยี่สวยๆเลยนะ รายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นรายการที่ 12 นะคะ เป็นเหรียญลงยาค่ะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไง ก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 12 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 13 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญพระพรหมสีหน้านะคะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 13 ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเหรียญพระพรหมสีหน้ารายการที่ 13 นะคะพี่ๆ สวยงามทุกรายการเลย รับชมพิจารณาดูได้เลยนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไง สามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 13 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 14 ค่ะพี่ๆ รายการที่ 14 ขออภัยนะคะ ถ้าเมื่อกี้โดนกล้องเนาะพี่น้องกล้องก็อาจจะสั่นนิดนึง รายการที่ 14 ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาหินหยกหรือเปล่าเนี่ยพี่ๆสวยงามเลย เป็นรายการที่ 14 นะคะพี่ขานี่เลยสวยงามมากๆเลยนะนี่เป็นปิดตาหินแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เขียวสวยเลยค่ะ เป็นรายการหมายเลขที่ 14 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 15 ค่ะรายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ รายการที่ 15 ค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ สวยงามทุกรายการค่ะพี่ขาสนใจถูกใจยังไง ก็โทรเข้ามาค่ะที่เบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 15 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 16 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ รายการที่ 16 นะเก่าสวยเลยพี่รับชมพิจารณาดูได้เลย ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 16 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 17 หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้เนื้อว่านค่ะพี่ๆรายการที่ 17 นะนี่สวยงามเลยนะคะ เก่าๆสวยๆอยู่ในกรอบแบบนี้เลยค่ะ300 บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 17 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 ค่ะพี่ๆเป็นพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ไปพร้อมลูกแก้วนะพี่นะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 18 นะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็โทรเข้ามาจับจองกันได้ค่ะ รายการที่ 18 รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 19 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ หลวงปู่บุญค่ะนี่สวยงามมากๆเลยเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นรายการหมายเลขที่ 19 นะพี่ๆนะ สวยงามมากๆเลย รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 20 ค่ะพี่ๆรายการที่ 20 เดี๋ยวนะ เป็นงานเป็นพระนะคะ เป็นพระเป็นเหรียญค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ วัดหนังนะพี่นะ เลี่ยมไปให้อ๋อขออภัย อยู่ในกล่องตลับค่ะพี่ๆอันนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 20 นะ นี่เป็นเหรียญนะคะ ไปพร้อมกล่องตลับกำมะหยี่นะคะ รายการนี้นะ เป็นรายการที่ 20 ค่ะ สนใจถูกใจยังไงนะพี่ๆโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะ นี่ไปพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ รายการที่ 20 ค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 ค่ะเดี๋ยวน้องขอเป็นงานกล่องอันนี้แล้วกันเนาะอันนี้มีใบจีนไปให้นะ เป็นเหมือนใบน้องไม่แน่ใจว่าใบรับประกันหรืออะไรนะคะ นี่เลยนะ แต่เป็นของจีนนะคะ เป็นกำไลหยกจีนเนาะพี่เนาะนี่เลยค่ะ ไปพร้อมกล่องให้เนาะสวยงามค่ะ สามารถซื้อฝากได้นะพี่นะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากเนี่ยสวยเลยนะคะพี่คะรายการนี้รายการที่ 21 ค่ะ นี่ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะ รายการที่ 21 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 22 ค่ะพี่ค่ะรายการที่ 22 รายการที่ 22 นะคะ เป็นพระนาคปกใบมะขามนะคะ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีค่ะ นี่ด้านในก็จะเป็นคนละเนื้อแบบนะคะ พี่ๆสวยงามนะ นี่เลยค่ะ รายการนี้ไปให้เป็นเซตค่ะ 3 องค์เลยนะพี่นะ รายการที่ 22 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 23 ค่ะ เหรียญลงยาค่ะ เหรียญลงยาหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่ค่ะ นี่สวยงามเลยนะพี่นะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบค่ะ รายการนี้รายการที่ 23 นะคะ พี่ๆค่ะนี่เก่าสวยแบบนี้เลยนะ พี่ๆรับชมพิจารณากันดูนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 23 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 24 ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ 24 นะ เป็นมีดหมอนะคะของหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยๆเลยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 24 ค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะ ก็โทรเข้ามาจับจองกันได้ค่ะพี่ๆรายการที่ 24 นะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 25 ค่ะ เป็นองค์พระพุทธจารย์โตนะคะ ด้านหลังเป็นพระ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรยังไงนะพี่นะ แต่ว่าเก่าสวยเลยนะคะ ไปพร้อมสร้อยให้นะพี่นะนี่สร้อยสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 25 ค่ะ 300 บาททุกรายการจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ รายการนี้รายการที่ 25 นะคะ รายการต่อไปกันเลยค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ เป็นเขี้ยวเสือค่ะพี่ๆเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ รายการที่ 26 นะ สวยงามนะคะพี่ๆค่ะเก่าๆสวยๆเลยอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนตรงไหนเนี่ยแจ้งน้องได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 26 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 27 ค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตารายการที่ 27 นะคะ นี่สวยงามนะคะ พี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจยังไง โทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 28 ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ 28 เป็นเขี้ยวเสือนะคะ อันนี้เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามมากๆเลยพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 ค่ะพี่ขาสวยงามเลย ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้นะ อันนี้เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ นี่น้องไม่สามารถแกะออกมาให้รับชมได้นะพี่นะ ก็ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ พี่ขาสวยงามมากๆเลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 28 รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 29 ค่ะ เป็นตะกรุดนะคะ อันนี้น่าจะตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่าพี่ๆลองรับชมดูนะ ถ้าน้องพูดผิดพลาดยังไงน้องขออภัยนะคะ เอาเป็นว่ารายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 29 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 30 ค่ะพี่ๆนี่เลย เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงปู่รอดนะพี่นะ รายการนี้ค่ะ ไปพร้อมบัตรเกียรตินิยมนะคะ แล้วก็กล่องตลับเลยค่ะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ นี่อ่ะ นี่เลยค่ะพี่ด้านในนะคะ ไปมีถุงหุ้มไปให้แบบนี้นะ น้องไม่ได้แกะออกจากถุงนะคะพี่ค่ะนี่เลยไปให้สวยๆเลยค่ะ เป็นรายการหมายเลขที่ 30 ค่ะพี่ๆขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าอยากรับชมตรงไหนเพิ่มเติมนะ ก็แอดไลน์กันเข้ามาค่ะ รายการนี้รายการที่ 30 รายการต่อไปรายการที่ 31 ค่ะพี่ๆนี่เป็นงานเป็นกล่องตลับนะคะ เป็นมีดค่ะพี่ค่ะ เป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เป็นมีดหมอจิ๋วเหมือนกันค่ะพี่แต่ว่าคนละแบบคนละสีนะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ มีดหมอจิ๋วหลวงพ่อเดิมนะคะ ไปพร้อมกล่องตลับกำมะหยี่สวยๆเลยค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 31 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 32 นะคะ สมเด็จไกเซอร์ค่ะ มีพญาองค์พญาครุฑด้วยนะพี่นะ เป็นหินนะคะ สวยงามเลยค่ะ สีแดงสดเลยนะพี่นะ ด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อโตนะพี่ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 32 ค่ะ สวยงามทุกรายการ 300 บาทจัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง ชื่นชอบสนใจยังไงก็โทรกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 33 นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ อันนี้เป็นหินนะพี่นะ เป็นหินเลยนี่ เป็นหินแบบนี้เลยนะ เป็นพระนาคปกนะคะ รายการที่ 33 ค่ะ นี่สวยงามเลยอ่ะนี่สวยมากๆเลยนะคะ เป็นของหลวงพ่อโตนะพี่นะนี่เป็นน่าจะเป็นหลวงพ่อโตนะคะ เป็นนาคปกหลวงพ่อโตรายการที่ 33 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 34 ค่ะ อันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะพี่นะ เป็นรายการที่ 34 นะคะพี่คะเป็นสิงห์หรือเสือหรืออะไรน้องไม่แน่ใจนะพี่ลองรับชมกันดูค่ะ รายการที่ 34 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 35 นะคะกะลาแกะค่ะหลวงพระราหูอมจันทร์ค่ะ นี่เลยนะพี่นะน่าจะเป็นหลวงพ่อน้อยหรือเปล่านะคะพี่ลองรับชมกันดูเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนี่เป็นงานกะลาแกะสวยงามมากๆเลยเหมือนสีน้ำผึ้งเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 35 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 36 ค่ะพี่ๆรายการที่ 36 เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 36 ค่ะนี่สวยงามเลยนะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลย รายการต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นมีดหมอนะคะของหลวงพ่อเงินค่ะ ไปให้พร้อมรูปหล่อนะนี่ด้านในนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 37 ค่ะพี่ๆรายการที่ 37 นะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็โทรเข้ามาจับจองได้นะคะ รายการนี้รายการที่ 37 ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่ 38 ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ 38 เป็นมีดนะคะของหลวงพ่อโตค่ะพี่ๆนี่ด้านข้างก็จะมีหินหยกนะคะ นี่องค์หลวงพ่อโตนะคะ อยู่ด้านบนนี้เลย มีดด้านในก็จะเก่าสวยประมาณนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 38 ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 39น้องขอเป็นงานกล่องก็แล้วกันหน่อยพี่น้องนี่เลยรายการที่ 39 นะคะ เป็นกำไลหยกนะคะ แต่ว่าคนละเนื้อแบบนะพี่ๆนะ เป็นกำไลหินหยกนะคะเป็นกำไลหินหยกจากจีนเนาะพี่น้องไปพร้อมกล่องสวยๆนะคะ ซื้อฝากซื้อของขวัญนะคะ ก็สามารถจับจองกันเข้ามาได้ค่ะนี่ไปพร้อมกล่องนี้เลยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 39 ค่ะพี่ๆค่ะสวยงามค่ะซื้อฝากซื้อเป็นของขวัญได้เลยนะคะ รายการที่ 39 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 40 ค่ะพี่ๆรายการที่ 40 อันนี้เป็น เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่รอดนะคะ ไปพร้อมบัตรเกียรตินิยมแล้วก็กล่องนะนี่อยู่ในถุงแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบี้ยแก้เก่าๆสวยๆนะคะ นี่เลย สวยงามค่ะ เป็นรายการหมายเลขที่ 40 นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่ 41 ค่ะ รายการที่ 41 นะคะพี่ค่ะขอเป็น กำไลประคำนะคะพี่ขาอันนี้นะเป็นกำไลประคำนะ เพราะว่าถ้าเป็นไม่น่าจะใช่สร้อยประคำเพราะว่ามันก็ค่อนข้าง มันไม่ได้ยาวมากอะนะพี่นะไม่ได้ยาวมากเลย น่าจะเป็นกำไลมือประคำแต่ว่าก็ใหญ่หน่อยนะพี่นะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 41 เนี่ยกี่ เม็ดนี่น้องไม่แน่ใจเดี๋ยวขออนุญาตนับเลยแล้วกันเนาะเป็น 1 2 3นะคะพี่ขา4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28นะคะพี่ขานี่เลยนะเป็น กำไลประคำนะคะเป็น28นี่เลยนะพี่นะสวยงามค่ะ300 บาทนะคะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางรายการนี้รายการที่41นะคะพี่ค่ะรายการที่41นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่42ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่42เป็นพระขุนแผนนะคะนี่เลยเนื้อพิมพ์เก่าๆเลยนะคะรายการที่42นะคะเป็นพระขุนแผนค่ะเก่าเลยนะพี่นะรับชมกันดูได้เลยค่ะรายการต่อไปรายการที่43ค่ะ เป็น พญาครุฑนะคะอันนี้เป็นงานแกะมานะน้องไม่แน่ใจว่าเป็น อะไรแกะนะพี่นะก็ลองโทรเข้ามาสอบถามอีกหนึ่งรอบก็ได้ค่ะพี่รายการนี้นะคะเป็นรายการที่43ค่ะพี่ๆค่ะสวยงามนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่44ค่ะพี่ๆขอเป็นงานกล่องเอาขอเป็นกล่องตลับเป็นขุนแผนอยู่ในกล่องตลับนะพี่นะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะวัดละหารไร่นะพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่44ค่ะสวยงามเลยนะพี่นะรับชมดูได้เลยรายการที่44นะคะสนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาสอบถามกับน้องได้เลยนะพี่นะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่45ค่ะอันนี้เป็นตะกรุดค่ะพี่รายการนี้นะนี่เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะรายการที่45ค่ะ ชื่นชอบยังไงโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะพี่รายการต่อไปรายการที่46ค่ะเป็นพระปิดตาน้องไม่ทราบที่นะพี่นะแต่ว่าเก่าสวยเลยค่ะเป็นรายการหมายเลขที่46ยังไงก็ระบุเป็นหมายเลขรายการมาให้น้องได้เลยขอรูปภาพเพิ่มเติมยังไงแอด ID ไลน์กันเข้ามานะรายการต่อไปรายการที่47ค่ะเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยนะคะตรงนี้เป็นองค์ท้าวเวสนะพี่นะเนี่ยตรงด้ามจับตรงนี้นะเป็นองค์ท้าวเวสนะคะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่47นะพี่นะรายการต่อไปค่ะรายการที่48ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่48เป็นมีดหมอนะคะของหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆค่ะรายการที่48ตรงด้ามจับอันนี้นะคะนี่สวยงาม นี่สวยงามเลยเป็นงานแกะสวยๆเลยนะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ 300 จัดส่งให้ฟรีนะพี่นะนี่เลยค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 48 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 49 นะคะพี่ค่ะ รายการที่ 49 เป็นชุดเหรียญนะคะของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ นี่ไปให้ทั้งหมด 4 เหรียญเลย สีเนื้อไม่ซ้ำกันเลยนะพี่นะนี่เลย อยู่ในกล่องตลับกำมะหยี่สวยงามเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 49 นะพี่นะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 50 ค่ะพี่ๆรายการที่ 50 นะคะ นี่ขอเป็นกล่องตลับนะคะ สวยงามเลย รายการที่ 50 ค่ะพี่ๆเดี๋ยวน้องขออนุญาตเปิดด้านในนะคะ นี่เป็นชุดเซตนะคะของหลวงปู่โตค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านในก็จะมีรูปหล่อค่ะ แล้วก็เป็นพระกิ่งนะคะ ของหลวงปู่โตนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 50 ค่ะพี่ๆค่ะสวยงามนะพี่ๆรับชมดูก่อนค่ะ พิจารณาดูได้เลยค่ะ 300 บาทเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะพี่นะเป็นพระบ้านพระเหมาราคาแบ่งปันนะคะ สุดพิเศษให้เลยนะพี่นะรายการละ 300 บาทนะคะ นี่พระกิ่งด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการหมายเลขที่ 50 นะพี่ๆนะ สนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ รายการที่ 50 ค่ะพี่ๆไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 51 ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับพระมานะ รายการที่ 51 นะคะพี่ค่ะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์ใหญ่หลังแบบ เนื้อผงคุกลักนะคะ วัดเครือวันค่ะพี่ด้านในนะ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวน้องให้รับชมนะคะ รายการนี้รายการที่ 51 นะคะพี่คะนี่สวยงามนะคะพี่รับชมดูนะนี่สวยงามมากๆ อันนี้นะคะ รายการนี้นะพี่นะมีบัตรเกียรตินิยมใบใหญ่เลยนะคะพี่ขาไปให้ด้วยนะพี่นะนี่เลยค่ะ มีรายละเอียดชัดเจนค่ะพี่ขารายการนี้รายการที่ 51 ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะ โทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่นะ รายการต่อไปค่ะพี่ขาเป็นรายการที่ 52 ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 52 ค่ะพี่ๆขานี้เลยเป็นพระขุนแผนบ้านกลางค่ะพี่ๆองค์ใหญ่ๆเลยนะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบค่ะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ นี่เส้นคมชัดพิมพ์สวยงามมากๆเลยรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 52 ค่ะพี่ๆไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 53 นะคะ รายการที่ 53 ค่ะพี่ เป็นพระคำข้าวค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ แล้วก็ มีเป็นพระปิดตาด้วยนะคะพี่ขาหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ไปเป็นชุดเซ็ตแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 53 นะสวยงามมากๆเลยนะพี่นะ 300 บาททุกรายการ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆขาสนใจถูกใจรายการไหนอย่าลืมนะคะ แจ้งหมายเลขรายการและแจ้ง EP รายละเอียดเข้ามาให้ชัดเจนนะพี่ๆนะ รายการต่อไปรายการที่ 54 นะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะวัดระฆังรายการที่ 54 ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะพี่นะรายการที่ 54 สวยงามนะพี่นะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆพิจารณากันดูก่อนได้เลย รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 55 ค่ะ อันนี้เป็นเดือยงูนะพี่นะไปพร้อมผ้ายันเลยนะคะ รายการที่ 55 นะคะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบเนี่ยสวยงามนี่ด้านหลังผ้ายันเนี่ยมีนางกวักด้วยนะพี่นะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 55 นะคะนี่เดือยงูนะเก่าๆเลยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ สนใจอยากจับจองเนี่ยโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่ 55 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 56 ค่ะพี่ๆขานี่เป็น หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะพี่นะเก่าๆเลยพี่รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 56เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกหนาๆเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่ 56 นะคะ สวยงามเลยพี่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 57 ค่ะพี่ๆ เป็นอันนี้เป็นเซตนะคะพระคำข้าวพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่นะนี่เลยค่ะ สวยงามนะคะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนเนี่ยสามารถแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 57 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 58 ค่ะพี่ขานี่เป็นเดือยงูนะพี่นะรายการนี้นะคะ รายการที่ 58 นะเรียมไปให้นะคะเก่าสวยค่ะพี่รับชมดูได้เลย 300 บาททุกรายการนะคะพี่ขานี่เลยรายการนี้รายการที่ 58 รายการต่อไปรายการที่ 59 ค่ะ เป็นตะกรุดนะคะโอ้โห ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ยาวด้วยนะ หลวงพ่อรุ่งนะพี่นะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 59 ค่ะพี่ๆนี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่คะรายการต่อไปรายการที่ 60 รายการสุดท้ายนะคะพี่คะสำหรับ EP นี้เป็นตะกรุดนะคะของหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆขาสามสีแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ ยาวแบบนี้เลยนะ รายการที่ 60 รายการสุดท้ายนะคะ สนใจถูกใจรายการไหนนะพี่ๆสามารถโทรเข้ามากันได้เลยที่เบอร์โทรติดต่อนี้เลยค่ะ 0910629533 นะคะ หรือว่าจะแอดผ่านไลน์กันเข้ามาได้เหมือนกันค่ะพี่ๆฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องณภาภัชรวมพระเครื่องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ